สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณพ่อดีเด่นเวียร์รีวิวชีวิตที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งแล้วสำหรับพระเอกชื่อดังเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ตอนนี้ภรรยาคนสวยวิกกี้พีมนยาได้คลอดลูกสาวน้องวิรินแล้วซึ่งทั้งคู่ก็ลงมือช่วยกันเลี้ยงลูกด้วยตัวเองแถมพ่อเวียร์นั้นเห่อลูกสาวสุดๆล่าสุดเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวที่เลี้ยงเพียงลำพังเพราะคุณแม่วิกกี้นั้นต้องไปอยู่ไฟเป็นเวลาเจ็ดวันวันละเจ็ดชั่วโมงซึ่งเวียร์ก็ได้บอกว่าแม้ว่าจะยังทำได้ไม่ดีพอแต่มั่นใจว่าทำได้แน่นอนผมยังโอเครับหน้าที่ช่วยดูลูกระหว่างคุณแม่อยู่ไฟเจ็ดชั่วโมงต่อวันเป็นระยะเวลาเจ็ดวันวันนี้วันที่สี่แล้วรู้เลยว่ายังทำได้ไม่ดีนักแต่เมียบอกว่าเขาไว้ใจผมและผมก็มั่นใจว่าทำได้ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณที่เบาๆกับพ่อพ่อและขอบคุณที่ฝึกให้สามีกลายเป็นพ่อพ่อนะครับด้านวิกกี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณพ่อเวียด้วยว่าคุณเก่งมากๆเลยค่ะและคุณย่าของน้องวิรินเองก็ได้บอกว่าคุณพ่อดีเด่นต้องมาสู้ๆครับผมรวมไปถึงแฟนๆที่ติดตามต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณพ่อเวียน่ารักมากตำแหน่งพ่อดีเด่นต้องมาแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ